พรรคนี้จะเป็นยังไงนั่นก็คือพรรคเทิดไทย
พรรคเทิดไทยนี่มีคุณแรมโบ้ใช่ไหม
เสกสกล อัฏฐาวงศ์
อ่าคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์แล้วก็ร่วมมือกับคุณอานนท์แสนน่านนะ
ค่ะ
อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มาทำพรรคการเมืองกันคุณอานนท์เนี่ยออกมาให้ข่าวแบบนี้บอกว่า พรรคเทิดไทยเนี่ยนะอย่าคิดว่าเป็นพรรคใหม่และพรรคเล็กนะโอ้เครือข่ายเราเยอะแยะเลย
อื
นะ
ม
ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าอะไรเพราะมีทุนเดิมอยู่แล้วทุนเดิมคืออะไรทุนเดิมคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ หมู่บ้านมีสมาชิกกว่าห้าล้านคนไม่ได้โม้นะ
อืม
อ่า ไม่ได้โม้เหมือนว่าจะแลนสไลด์มีมีฉลับไปหน่อยนึง <laughs> ไม่ได้โม้เหมือนจะแลนสไลด์จากแม่สายถึงสุไหงโกลกนะ โดยบอกว่าเนี่ยตอนนี้ ได้มีการร่วมก่อตั้งพรรคเทิดไทยกับนายเสกสกลอัตถวงศ์หรือว่าแลมโบ้นะครับตอนนี้ก็มีการได้รับการประสานงานจากกลุ่มสมาชิกอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงคนเสื้อแดงคนเสื้อเหลืองคนเสื้อหลากสีที่มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่ต้องการมีพรรคการเมืองของตนเองอย่างแท้จริงนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าสมาชิกเครือข่ายของเขาเนี่ยนะคุณองค์บอกว่าอาจจะมีไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอื่นๆเพราะตอนนู้นยังไม่มีพรรคการเมืองของตนเอง
ค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับได้มีการยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคอื่นจำนวนมากแล้วนะระวังพรรคอื่นๆระวังนะสมาชิกจะหายไปเพราะว่า มีพรรคพวกของคุณอานนท์เนี่ย เขาจะลาออกกันแต่ไม่ได้บอกเป็นพรรคไหนบ้างเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับมีอยู่ห้า
อืม
ห้าล้านใช่ไหม
ค่ะ
เอาสามล้านพอ
อ๋อ
โอ้สามล้านนี่คุณไม่ว่าจะห้าร้อยหารหรือร้อยหารเนี่ยนะสสบัญชีรายชื่อบานเลย
เออแต่นี่นะเมื่อกี้คุณถามใช่ไหมว่าเอ๊ะมีพรรคไหนไหมที่จะไม่ชูหัวหน้าพรรคตัวเองเป็นนายกมีค่ะพรรคเทิดไทยนี่แหละ
นะ ฮะ น่าเขาจูใคร
เขาจะชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ๋ออันนี้เขาก็ชัดเจนมานานแล้ว
อันนี้ตามจุดมุ่งหมายของคุณอาของคุณแลมโบ้เลยนะคะที่ จะเชียร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปคุณอานนท์แสนน่านบอกเลยว่าพรรคเทิดไทยจึงขอสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีจนครบวาระโดยที่ไม่ต้องยุบสภาหรือลาออกและตั้งใจมีความประสงค์ที่จะให้บริหารประเทศต่ออีกหนึ่งสมัยค่ะ
อืม
จะได้ช่วยเหลือประชาชนและก็เกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะคะนี่ก็มีก็จุดยืนที่ชัดเจน
อันนี้ นี่ก็น่าสนใจนะว่าอาจจะไป นี่ถ้ามองมองในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองในเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
อาจจะไปเก็บคะแนนบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่าที่อาจจะแบบ คือเวลาเลือกตั้งก็จะมีกลุ่มกลุ่มที่หลากหลายมากอะใช่ไหม
อืม
เพราะพอมีพรรคแนวนี้ก็จะไปไปดูดซับคะแนนเสียงของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มานะคือคือไอ้ตัวเลขเนี่ยบางทีเวลาพูดเนี่ยมันก็อาจจะดูเยอะๆไว้ก่อนแต่จริงๆก็อาจเอาอะไรหารอะไรก็ว่ากันไปแต่ก็คงมีมีเนื้อมีหนังอยู่พอสมควรแหละในเครือข่ายที่เขาทำงานกันมาหลายปีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นี่เคลื่อนไหวกันคึกคักมากนะคะสำหรับพรรคการเมืองทั้งเก่าทั้งใหม่ในขณะนี้นะคะ
คึกคักคึกคัก